มึง
ไหน โอ้ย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 
ดีจัดเลยอ่ะหน้านี่แบบ
งานดีมาก
กระไร
น่ารักว่ะ
เฮ้ย
อะไรกับมึง
เฮ้ย
โทษนะคะ
ครับ
มีแผนที่ปะคะ
คุณหลงทางเหรอครับ
เปล่าค่ะกลัวหลงคุณนะคะ โทษนะคะ คืนนี้ว่างไหมคะ
วันนี้ว่างอยู่ครับ
ไม่ได้หมายถึงวันนี้ค่ะหมายถึงหัวใจว่างหรือเปล่า ไปไหน จะไปไหน
เฮ้ย มึงพูดแรงไปปะวะไอเลยอะ
แรงอะไรวะกูให้ความรักเปล่า
ดูน่ะเขาวิ่งหนี
มันกลัวมึงไปนู่นแล้ว
ดีจังเว้ยชีวิตอยากทำอะไรอย่างนี้มั้งนานละ มาเว้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
โทษนะคะ เคยเดินสวนปะคะ
ไม่อยากเป็นคนที่เดินสวนกันใช่ไหมล่ะครับ
หมาย ถึงสวนมะนาวอะค่ะคือกลิ่นตัวมันเปรี้ยวมากโอ้โห ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะ เปรี้ยวอะไรวะ โอ๊ย เดี๋ยวเอาจริงคืนนี้ว่างเปล่าอยากชวนไปทำแบบต้มจืดที่ห้อง
โอ้โห นี่ชวนผมไปทานข้าวที่ห้องเหรอครับเนี่ย
เปล่าคือเห็นหูดำอ่ะนึกว่าหน้าหม้อ เป็นพี่ที่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ไปไหนก็ไป
มึงพูดแรงไปเปล่าวะ
แรงเหรอวะก็โหมันก็ดูแบบดำๆนิดนึงปะกูว่าแซวได้
แต่มันก็ดำจริงๆ
เปล่าวะ
หน้ามันเหมือนชายบู
เสียงตกอ่ะ นิดนึงนิดนึงอุ้ยสนุกจังเลยอ่ะวัน โอ้ยโยโยโย เดินระวังเหยียบนะคะ
เหยียบหัวใจเหรอครับ
หมายถึงเหยียบกองเค่ะ ตลกอ่ะ มีขี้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 
เฮ้ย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  ผมเพื่อนเล่นพวกคุณเหรอ
แล้วไม่ไอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยอะไรเนี่ยเอาเลย
ตลกอ่ะ เล่น ลดลดลด
สุดยอดเลยว่ะแกให้พวกเรา
ยอดเลยว่ะ ดีสุดยอดเลย
เฮ้ย นี่แก ฉันว่าแกลดความห้าวลงนิดนึงดีกว่าไหมไม่งั้นผู้ชายไม่มาจีบหรอกเนาะอย่างเงี้ย
ทำไมต้องลดวะ คนจะคบกับเรามันก็ต้องรักเราที่จิตใจมันก็ต้องรักที่เราเป็นหรือเปล่า
แต่มึงต้องมีความเป็นกุลสตรีบ้างไม่งั้นมึงจะหาผัวไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยไม่ต้องมี
ไม่อยากมีผัวเหรอ
ก็มันไม่ได้รักที่กูเป็นกูจะชอบมัน
โอ้ยมึงต้องเผาๆเรื่องความห้าวมึงลงบ้าง
ไม่สนเว้ย
โทษครับ
โทษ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 
ขอแลกเหรียญหน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหล
เอากี่เหรียญนะคะ
เนี่ยครับ
20เหรอคะ
ครับ มีเหรียญไหมครับ
มีอยู่ค่ะ2เหรียญ10บวก10เป็น20พอดีเลยค่ะ โอ๊ย
ขอบคุณนะครับ
เสียงเป็นไรอะ
เออ
อะไร
มึงคือแบบมึงเสียอาการมากมึงเจอคนหล่อ
เสียอะไรกูไม่เสียอะไรเลย
อะไร
มึงเวอร์มึงอย่าเวอร์
มึงคือแบบมันเสียงสองอะเนอะ
มึง
โทษนะครับ แลกเหรียญเพิ่มได้ไหมครับ
เอาไปหมดเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเอาเงินไปก็ได้ให้ไปเลยค่ะ พอไหมคะ
พอแล้วครับ
จริงๆมีเหรียญอยู่ที่ห้องอีกเยอะเลยนะคะไปเอาไหม
ได้ใช่ไหมครับผม
ไปได้เลยค่ะจริงๆจริงๆก็ไปได้เลยค่ะ ไปค่ะ
เอาไปเอากันนะครับ
ไม่เอาเหรียญเอา ค่ะได้ค่ะ
เห็นผู้ชายไม่ได้
เมื่อกี้ใครแซวกู
เก่งเหรอ
แล้วเพื่อนที่แซว
เก่งเหรอ
แล้วเพื่อนที่แซวอยู่ไหน
เพื่อนหนูไปเอาเหรียญแล้ว
นี่ตกลงกันแล้ว มึงตัวนี้กูตัวนี้